สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง ShreddowChannel นะครับวันนี้ก็อยู่กับฮีโร่นะครับ Omen นะครับ วันนี้จะมาอยู่กับ Omen สายถึกนะครับก็คือจะออกเป็นเกราะล้วนนะ สายนี้เขาบอกเลยว่ายืนถึกยืนนาน ยืนแบบเพื่อนตายมาแล้วเรายังไม่ตายเลยนะครับผม ก็เราจะมาเจอเลนปะทะนะครับผมปะทะกับ ริกเตอร์นะ เรารู้นะว่าผมรู้นะครับว่าริกเตอร์เขาซ่อนพุ่มนั้นแหละเพราะเกิดเขาไม่โผล่ใน map กลางคือเขาอยู่ในพุ่มนั้นครับ เราก็กดก่อนนะเขานี่ติดเกาะเราหนึ่งที 1-1เนี่ยริกเตอร์สู้ Omen ไม่ได้นะครับ จะเว้นเขาจะพิ้วจริงๆเนาะริกเตอร์เนี่ย แต่คือถ้า trade กันก็สู้ Omen ไม่ได้อยู่ละ อันนี้เขาทำแบบ เข้ามาแบบเหมือนแบบจะมาขโมย buff นะแต่ ไม่ได้หรอก creep กลางก็ Omen นะครับสำหรับการเล่น Omen เราแค่เคลียร์ creep creep แล้วก็ creep ครับตามสไตล์ของ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Omen ที่ออกของเกราะ ล้วนครั้งแรกของผมนะครับผมปกติผมเล่น Omen เนี่ยก็คือ อย่างน้อยจะต้องมี item โจมตีนะ ผมชอบเล่นแบบ Talon นะ คลาสสิกแต่นี่คือผมรู้สึกว่า มันโหดอยู่เหมือนกันนะออกเกราะล้วนเนี่ยคือมัน อย่างแรกเลยคือมันยืนนานมากแล้ว damage เราได้จาก skill ก็คือได้เกราะไฟเนี่ยที่เป็น damage นะแล้วก็พอเรา บ้าคลั่งเนี่ย เราตีแรงมากนะครับ late game คือเราแรงเอาง่ายๆ ถ้าเกิดเราเจอฮีโร่แบบ poke อย่างนี้นะเราสบายเลยนะ บอกเลย เขา poke เราอะเราแทบไม่ยุบเลยครับเลือดเนี่ย อันนี้คือเขาลุมละ เราต้องรีบออกก่อนนะครับ คือเกิดเขาเดินมาอย่างนี้แปลว่าเพื่อนเขามาช่วยนะ แล้วจังหวะนี้คือรอดไหม โอเค เคลียร์ creep ครับ ถือว่าทำได้สวยนะครับเพราะว่าเพื่อนเราไม่ตายเนาะ แต่ buff ฟ้าเราน่าจะโดนเวท ก็ ต้องปล่อยครับผมเขามาเยอะ ฮีโร่เราเป็นฮีโร่แบบ ก็คือ late game นะยอน Omen มีแค่เพนที่เป็นแบบต้นเกมกลางเกมเนาะ late game ก็ อาจจะ drop หน่อย เราไม่ต้องรีบครับแต่ฮีโร่อีกฝั่งก็มี late game เหมือนกันคือ ไวโอ ด้วยความที่มันเป็น Omen นะเนาะมันก็ตีป้อมแบบ เข้าอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะเห็นอย่างเงี้ย คือถ้ามีโอกาสตีป้อมแบบใน5ทีอะตีได้นะครับ มันตีแตกนะสัก 2-3 wave อะเอาดิ นี่เห็นบาปแป๊บหนึ่งก็ ไปแล้วอะประมาณ 25% ได้ไหม ประมาณ4ครั้งอะผมว่า4 wave ป้อมแตก step ผมไม่มีอะไรครับผมฟาร์มอย่างเดียวนะต้นเกมกลางเกมเคลียร์ creep อย่างเดียว แล้วเกมมันก็ทรงๆด้วยเขาก็ ดูแบบ ไม่มา gank lane อันนั้นเลนล่างเนี่ยจังหวะนี้เผลอครับ ไม่รู้ว่าตัวเลนเป็นไรแล้วจังหวะนี้ <laughs> งงอะไรของเขา ล็อกในป้อมเลยครับคือ patch เนี้ย season นี้นะครับผมก็คือป้อมเนี่ยมันยิงโคตรแรงเลยถ้ามีจังหวะล็อกในป้อมเนี่ยยังไง ก็ตายครับ บอกเลยยังไงก็ตาย stack แม่งอย่างแรงอะประมาณ3ดอกเนี่ย ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวพวก carry หรือ mage โดน ล็อกในป้อมเข้าป้อมมาอย่างเงี้ยโดนป้อมยิงก็คือไม่เกิน3ทีครับผมว่านะ มันแรงมากป้อมมันโคตรแรงเลย แรงแบบแรงเวอร์อะดิ แต่ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องปรับนะเพราะผมว่ามันแรงไปนะ ก็ ขโมย buff แดงครับ เซฟิตโผล่ล่างเรียบร้อยครับ buff แดงเสร็จเรา ก็จะรวยครับจังหวะนี้ ไม่คุยครับผมไม่เสียเวลาคุยคุณครับ จุดนี้ก็คือเรา ฟาร์มรัวๆก่อไฟมาละ แล้ว ซีซั่นเนี้ยพวก เกราะล็อกชิลอะไรเงี้ยโคตรมีประโยชน์โคตรโหดอะบอกเลย ไอเทมที่โคตรนอกคือล็อกชิลแล้วก็ไอเทมที่มันแบบรีเลือดนะครับ ชิ้นที่มันแพงๆอะ ที่ได้เลือด 2,000 อันนั้นอะอันนั้นคือน่าออกมาก สำหรับพวก roam นะเป็นไอเทมที่ดีครับ ออกจากไฟแป๊บหนึ่งมารีเลือดแล้วก็เข้าไฟต่อเนาะ อันนี้ผมก็มาไม่สน มาดีมาดี แต่ตอนนี้ก็โดนช็อต ไม่เป็นไรครับ โดนช็อตทีเดียวยังพอทนเมื่อกี้ช็อตเราไม่เข้าด้วย จังหวะนี้นัวมาก สลับเลนแล้วเนาะเราก็สลับ เดี๋ยวเราไปเลนล่างนะครับ ก็ ปะทะ มาเหอะจังหวะเนี้ยมีเกาะไฟคือ ยืนยาวๆครับ แล้วเราจะฟาร์มเร็วขึ้นข้อดีของก่อไฟเนี่ยมันทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นด้วยนะ เวลาเราเจอ creep เนี่ย creep lane เนี่ยมันทำให้เราแบบ ฟาร์มเร็วมากเคลียร์ creep เร็วมาก จะเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ เดินเข้าไปเลย ล็อกอีกตัว เพื่อนยิงฟรีครับ หวดฟรีไปหนึ่งที creep บนนะครับ เดี๋ยวแดงก่อน ก็คือเรามีโอกาสเวทก็เวทครับตอนนี้เกมนั้น ก็คือเกมมันแบบเข้าทางเราแล้วนะ เขาพลาดนะครับ ฮีโร่เขาดีนะแต่เขาเหมือนแบบเขาฟาร์มอะเขาติดฟาร์มอะ ฮีโร่เขาต้นเกมกว่าเรานะมีทั้งลิกเตอร์มีทั้งแบบ มีหน้ามีเซฟิตนะครับ แต่ก็นะเมื่อกี้เพื่อนเราไม่กลับนะครับความจริงควรกลับนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราดันป้อมรัวๆ โอเค ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าตอนนี้เงินผมนำนะครับ อาจจะไม่ได้นำทีมตัวเองแต่ก็คืออีกฝั่งอะผมมั่นใจว่าเงินผมนำแน่นอนเพราะว่าผมยังไม่ตายก็ได้คิว2ตัว แล้วก็แบบได้คลิปหลายกองมาก เอาเดินกลับก่อนอีก ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาป้อมนี้นะถ้าเกิดเขามาป้อมนี้ก็ไม่ต้องกันครับมันเลือดมันแบบ สกิดก็จะพังอะ เราพยายามทำเวฟให้สูงเข้าไว้ครับผม แต่ก็คือในกรณีที่เพื่อนเรากันตรงกลางได้เพราะ ถ้าเกิดกันตรงกลางไม่ได้เนี่ยเราจะดันมาเงี้ยมันก็เปล่าประโยชน์นะเขาดันกลาง แต่ด้วยความที่มีอเลสเตอร์ครับมั่นใจว่ากันได้อยู่แล้ว มีอเลสเตอร์มียอนเงี้ย ตีบ้านเลยครับจังหวะนี้ เขาเคลียร์ creep โอ้ creep ไม่เข้า ล็อกไปหนึ่งทีครับแต่เราเห็นละเซฟิตมา เพื่อนเราไม่มาด้วยเราก็ถอยก่อน ฟาร์มไปเรื่อยครับจนกว่าจะของครบนะตอนนี้ก็เราก็โหดละ ยืนนานแล้วตอนนี้ เฮ้ยจังหวะนี้ยอมไม่อยู่ด้วย ก็คือไม่น่าเล่นนะครับจังหวะนี้ไม่มี damage เลยเราอะ เรียบร้อย ถึกแค่ไหนก็ตายครับจังหวะแบบนี้ แต่คือ creep ดันสูงมากถือว่าดี เห็นไหมเขาได้ก็จริงแต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ครับนี่ เคลียร์ creep เรียบร้อยเขาต้องกลับไปดันบ้านตัวเองครับไปกันนู่นข้างบนนู่น สองฝั่ง ก็ตอนนี้เงินดิดเข้ามา ก็คือเงินดิดขึ้นมาเท่ากันนะไม่รู้ว่า ไวโอเขาค่อนข้างแบบรวยอยู่ แล้วไวโอเขาออกมูรามาสะมาก่อนเลยนะ ก็แก้ทางเราอยู่นะครับ ถือว่าออก item ได้ดีครับ แต่ก็คือถ้าออกมูรามาสะมาก่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบขาดอะไรสักอย่าง มันจะยิงคนที่มีเกราะแรงอยู่แต่ว่า ยิงพวก carry อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ได้นะแต่มันก็ไม่เท่าไหร่ จังหวะนี้เราจะยืนทรงๆตรงนี้แหละ เนี่ยพอไวโอปุ๊บเห็นเราเขาต้องถอยเนาะ แล้วเพื่อนเขาบอกอะเราดักไวโอครับ ไม่ให้ไวโอเข้าไปเซฟี่ออกมาทำไมเรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้ หมดครับ แต่มีหน้าปรับมาใหม่เนี่ยคือ มันยื้อได้นานเหมือนกันนะ แล้วหมุนแบบ ตัวแทงอย่างผมก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะเมื่อกี้คือ damage มีหน้าล้วนๆเลยนะ ปั่นปั่นปั่น ตรงกลางลิกเตอร์เอาเรื่องอยู่ ไม่เป็นไรครับเรากลับไปรีเลือด ป้อมบนเสียโอเค เขาจะจบบ้านเลยเหรอ ยังไง จะจบบ้านโอ้โหไม่เรียบร้อยเลย เจอเซฟิตกระโดด ไม่สวยเลยจังหวะเมื่อกี้ คือคิดว่า damage คงถึงเนาะแต่ว่า เหมือน เขาแบบ ประมาทไปนิดนึง ทีมเราประมาทไปนิดนึงครับ ไม่ดีเนาะจังหวะแบบเมื่อกี้อาจจะทำให้เขาแบบฟื้นได้นะ ผมจะลองจังหวะนี้ผมว่าเขาน่าจะพยายามป้อมเนาะเรามี flicker ulti ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณถึงยังไงคุณก็ตายครับดูดิดูป้อมยิงดิเรียบร้อย เห็นปะ คืออย่างหนึ่งอ่ะคิดว่าลิกเตอร์มันไม่รู้ว่าลิกเตอร์ออกก่อไฟหรือเปล่า ถ้าลิกเตอร์ออกก่อไฟอ่ะยังไงยังไงเขาก็ต้องทำ damage ใส่เราเนาะแล้วเขาก็จะโดนป้อมยิง อ้าวเรียบร้อยไวโอแตกแน่นอน ดูความถึกนี้ ดูความถึกดีครับ ดูเลือดผมยุบดิ ยืนแบบ ดูเลือดเด้งดิโอ้โห แต่แบบถึกแค่ไหนก็โดนป้อมยิงแตกเหมือนกันนะ ป้อมซีซั่นนี้คือแบบพระเจ้าอะ damage แม่งสุดจัดดูดิ โอ้โหเกินไป stack แบบ โหโคตรแรงอะ จังหวะนี้เข้าไปเลยครับ ไม่กลัวครับ เนี่ยไม่ยุบดูดิ คือเลือดเด้งแบบ เกินไปนี่ได้ล็อกชิวอะ กดล็อกชิลครับเป็นไงโอ้โหดูก่อนดิ เด้งขึ้นมาแบบ เกินครึ่งหลอดอะ โคตรโหดเอาจริงๆโคตรโหด ล็อกชิลเป็น item ที่ควรออกครับ fighter ผมบอกเลย late game fighter ควรออกมาก พลิกได้เลยอะแบบ Omen ยีน่าฟอร์เรนก็ออกได้นะผมว่า มันเป็น ดีอะ เพราะว่ามันออกแทนไอ้เกาะสะท้อนได้เลยอะ แล้วจังหวะนี้คือผมตีบ้านเดียวละดูดิ ดูความ ไม่ตายอะครับทุกคนดูความถึกของสาย เกาะล้วนโคตรโคตรถึกอะ โหดเกิน แล้วได้อันดับหนึ่งด้วย กดไปเลยครับ damage 14รับความเสียหาย21เนาะ 14.9 ก็15ไป เงิน 9,000 โคตรเดือดอะ เอาเรื่องอยู่นะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Omen สายถึกสายเกราะล้วนนะครับไม่เอา damage เลย คือถึกมากถึกแบบโห ยืนไปเถอะยืนแบบ นานนะครับยืนนานมาก ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ShreddowChannel นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย